มันค่อนข้างเงียบนะแถวเนี้ย
แต่น้ำน้ำสุดยอดเลยน้ำนิ่ง
เราพาทุกคนมา ดูอีกวิวหนึ่งนะคะของหาดสามร้อยยอดเนาะ ทุกคนเห็นภูเขานี่ป้าตอนแรกอะเรามาดูที่พักตรงที่มีไฟอะนะคะแต่ว่า เขาไม่ให้น้องมีอาเข้านะคะทุกคน ราคาอยู่ที่พันห้านะคะ คือวิวเขาดียอมรับเลยเพราะว่าหลังติดภูเขาหน้าติดวิวทะเลแล้วก็หาดกว้าง อยากอยากมาอยากได้ด้วยแต่อดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็เลย ขับรถมาชมวิวนะคะซึ่งสวยมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะคะ อากาศจะเป็นประมาณนี้วิวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาอีกครั้งนะคะเพื่อมาดูตอนกลางวันน่าจะสวยกว่านี้มากๆนะ นี่น้ำลงนะ
อืมน้ำลง
ปูปูตัวเล็กๆกับปูเสฉวนนะ เยอะ เดี๋ยวไปดู คลื่นซิว่าคลื่นเป็นยังไงบ้าง
ฟังเสียงคลื่นสิ คลื่นที่นี่
คลื่นที่นี่กับคลื่นที่ชุมพรนะคะ ไหนดูสิ
เสียงแมงกะพรุนอีก
นี่แมงกะพรุน
อืม